กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องน้องโบบารมีพระเครื่องค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นเช้าวันจันทร์ที่ยังเป็นวันหยุดยาวอยู่เนาะแต่ว่าน้องส่งของให้ทุกวันนะคะ ก็วันนี้นะคะมีพระมาให้เลือกหลากหลายเลยนะพี่นะก็ดูให้ชอบดูให้ใช่นะคะ แสงมันอาจจะกระทบและอาจจะเป็นสีดำนิดนึงบางเหรียญนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวซูมกันให้ดูกันชัดๆแต่ละรูปแต่ละองค์เลยเนาะพี่เนาะก็ฝากกดติดตามช่องน้องโบบารมีพระเครื่องไว้ด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามนะเพื่อน้องลงนะคะ อี พี ไหนพี่ๆสนใจอยากเช่าบูชาพระหรือขอรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถสายด่วนสายตรงมาได้ที่ ศูนย์ หก สอง ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด นะคะ หรือแอดไลน์มาด้วยเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง นะคะพี่ก็ทางร้านนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะพี่สะดวกแบบไหนสามารถแจ้งได้เลย ถ้าใครเก็บเงินปลายทางหรือโอนรบกวนแจ้งชื่อที่อยู่ให้ชัดเจนนะคะ เบอร์โทรศัพท์สำคัญมากนะคะพี่ รบกวนแจ้งให้ชัดเจน ถ้าแจ้งผิดหรือไม่ถูกต้องนะคะ ก็ของอาจจะส่งไปไม่ถึงเนาะ เสียเวลาตีมาตีกลับอีกนะคะพี่ แล้วก็ที่สำคัญนะคะพี่ๆ ถ้าเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทจากยอดเนาะ เอ่อ พระของน้องนะคะ ต่างมาต่างที่มาต่างวาระ รบกวนดูให้ชอบดูให้ใช่ ดูรายละเอียดให้ตรงนะ พระราคานี้น้องไม่มีประกันให้นะคะ แจ้งพี่ๆไว้ก่อนเนาะพี่เนาะ ก็ สำหรับพี่ๆที่เป็นลูกค้าเก่ากันอยู่ที่อยู่เบอร์โทรเรามีกันอยู่แล้ว สำหรับใครที่เป็นลูกค้าใหม่รบกวนแอดไลน์มาได้เลย ทักน้องมาได้เลย ชื่อชื่อไลน์นะคะ จะเป็นภาษาอังกฤษ B O W W แล้วก็เป็นรูปผีเสื้อนะพี่นะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่องค์แรกเลยไม่เสียเวลาเลยเนาะพี่เนาะ ซูมกันให้ดูชัดๆ อ่ะ องค์ที่หนึ่งค่ะพี่นี่เลย เหรียญลอยองค์ค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะพี่นะ นี่ ตรงนี้เหมือนจะมีตัวอักษรหรือเปล่า ออกจากวัดไหน เดี๋ยวสักครู่นะคะพี่ อ่า วัดอะไรนะเนี่ย องค์เขาจะขนาดไม่เกิน สามเซนสี่เซนนะคะ พี่องค์นี้นะ สวยเดิมเลยนะพี่ใบหูเป็นแบบนี้ด้านข้างซ้ายมือน้องค่ะ มีฐานให้ด้วยนะพี่นะ ด้านข้างขวามือน้องค่ะ พี่จมูกปากตานะคะ ดูท่านั่งค่ะ แล้วก็ นี่ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะพี่นะ เปิดแบ่งปันให้เลยพี่องค์นี้ห้าร้อยบาทนะคะ ขอห้าร้อยบาทเนาะพี่เนาะ ก็สวยๆเดิมๆนะพี่นะ องค์นี้ขอห้าร้อยเนาะพี่เนาะ ไปกันต่อองค์ที่สองนะคะ องค์นี้ค่ะพี่ พระพุทธชินราชค่ะพี่ รูปหล่อลอยองค์เช่นกันนะพี่นะ องค์ องค์นี้นะคะ สวยเดิมเลยพี่ แบ่งปันให้ใต้ฐานมีตอกรอยจานแบบนี้นะพี่นะ เนื้อลมดำนิดนึงนะคะ เนื้อเขาจะลมดำนิดนึงนะคะ พี่ดูรายละเอียดให้ชอบอ่านด้านข้างนะคะ พี่นี่ หมุนให้ดูรอบๆค่ะพระของน้องตรงปกทุกรูปทุกองค์ส่งของให้พี่ๆทุกวันนะคะ ฝากกดติดตามช่องน้องโบบารมีพระเครื่องไว้ด้วย มีพระบ้านพระทั่วไปพระทั่วไทยมาให้พี่ๆได้เลือกชมเลยนะพี่นะ ก็องค์นี้นะคะพี่ มีองค์เดียวค่ะ สวยเดิมนะคะ สวยเดิมนะพี่องค์นี้ค่ะพี่ หกร้อยบาทจ้าหกร้อยบาทนะพี่นะหกร้อยบาทเนาะ วันนี้วันหยุดยาวโปรโมชั่นกันเลยโปรโมชั่นกันเลยหกร้อยบาทส่งฟรีค่ะพี่ ส่งฟรีนะพี่นะหกร้อยบาทนะคะ ไปกันต่อค่ะพี่เป็นเหรียญ สามทิศเอ้ยเป็นเป็นละเป็นอะไรน้องไม่แน่ใจนะคะ เป็นสามทิศแบบนี้อารมณ์เหมือนลูกกระสุนแกะมาแต่ว่าหนูไม่แน่ใจว่าใช่ลูกกระสุนหรือเปล่านะคะ พี่นี่ เป็นแบบนี้นะ สามทิศแบบนี้นะคะ มีพระอยู่สามทิศเป็นเนื้อ เหมือน มีรอยจานด้วยนะพี่ เห็นนะ อาจจะดูแบบเนี่ยเห็นไหม มีรอยจานเลือนลางแล้วแล้วก็มีรูอยู่ตรงกลางนะคะ พี่ก็องค์นี้ค่ะพี่ขอห้าร้อยบาทเช่นกันนะพี่นะขอห้าร้อยบาทนะคะ เปิดกันเลย เปิดกันเลยวันนี้ บอกเลยวันหยุดยาวๆแบบนี้ใกล้หมดวันหยุดแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำงานอีกแล้วใช่ไหมพี่ๆใครใครที่ทำงานนะคะ ว่างเว้นจากภาระก็เข้ามาชมมาดูพระช่องน้องโบบารมีพระเครื่องได้ค่ะ ลงพระให้ดูทุกวันเนาะพี่เนาะองค์นี้ค่ะพี่ หลวงพ่อแช่มค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อแช่มนะคะ รูปหล่อลอยองค์สวยเดิมแบบนี้เลยนะ มีองค์เดียวนะคะ นานๆเจอนะพี่นะนี่มีด้านหลังคำว่าเลขหนึ่งภาษาไทยหรืออักขระอะไรสักอย่างนะคะ ใต้ก้นเป็นแบบนี้นะพี่ มีรอยอุดรอยรอยจานอยู่ตรงนี้นะพี่แล้วก็มีรูอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ นี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะ ด้านข้างขวามือน้องค่ะ จมูกปากตาชัดเจนมากพี่สวยเดิมรูปรอยองค์แบบนี้หลวงพ่อแช่มนะคะ นี่ท่านั่งชัดเจน สังคติดูได้เลยพี่ อ่า ด้านข้างค่ะ องค์นี้ค่ะขอห้าร้อยบาทเช่นกันนะพี่นะ ห้าร้อยบาทเนาะพี่เนาะแบ่งปันให้เลย ไปกันต่อนะคะ พี่เป็นพระปิดตารูปทรงแบบนี้นะพี่ ไม่ทราบที่นะคะ ขออภัยด้วยแต่รูปร่างลักษณะแบบนี้นะเผื่อใครเป็นลูกศิษย์ลูกหาหรือทราบนะคะรบกวนคอมเมนต์เป็นความรู้ให้น้องนิดนึงนะคะ ใต้ก้นนะคะ เป็น เหมือนมีแบบ เนี่ยอุดแบบนี้แต่ก็มีสัญลักษณ์เหมือนเลขหนึ่ง ไทยเลยเนาะแต่อาจจะไม่ใช่นะคะ เขาอาจจะแบบ เป็นพิมพ์ของเขามาแบบนี้นะพี่นะนี่ สวยเดิมเลยพี่นี่ อ่า สวยเดิมเลยนะแปลกตาดีนะพี่นะองค์นี้นะน้องไม่ทราบที่นะคะ ขออภัยด้วยนะคะ นี่ สวยเดิมเลยพี่องค์นี้ขอสี่ร้อยบาทค่ะ ใครไวใครได้นะคะ รีบแอดไลน์มาได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง ห หนึ่งศูนย์เจ็ดสี่ศูนย์หนึ่ง ค่ะ ช่องน้องโบบารมีพระเครื่อง ฝากกดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะพี่นะ ใครที่ยังไม่ได้เป็นเพื่อนกันแอดไลน์มาได้เลยนะพี่นะไม่ต้องกลัวแอดไลน์แล้วก็ทักมาว่าโอเควันนี้ไม่ได้ ซี เอฟ นะวันนี้แอดมาเป็นเพื่อนกันวันไหนลงคลิปสามารถส่งให้พี่ได้แจ้งน้องได้เลยเนาะพี่เนาะไปกันต่อค่ะพี่พระปิดตาเช่นเดิมค่ะเนื้อเมฆพัดหรือเนื้ออะไรสักอย่างนะคะนี่รูปร่างลักษณะแบบนี้องค์นี้มีตลับให้นะพี่นะองค์นี้ไปพร้อมตลับเลยนะคะวัดระหารไล่เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะนี่สภาพสวยจัดชัดเจนนะคะพี่นี่ใส่ไปแบบนี้นะคะองค์นี้ค่ะพี่ขอราคานิดนึงเนาะมีตลับเดียวนะคะขอราคานิดนึงนะพี่นะองค์นี้ขอที่หกร้อยบาทจ้าหกร้อยบาทนี้ราคาต่อรองได้เนาะพี่น้องน้องเป็นคนเปิดแต่พี่เป็นคนปิดก็เอามาแบ่งให้แล้วก็หกร้อยแบ่งให้น้องแล้วกันเนาะพี่เนาะ <laughs> องค์นี้นะคะแอบกระซิบว่าสวยมากดูพี่ดูนี่มีรอยจานข้างในด้วยนะพี่นี่มีตอกตอกรอยอะไรสักอย่างข้างในนี้นะคะนี่สวยเดิมค่ะพี่องค์นี้มีองค์เดียวนานๆเจอนะพี่นะวัดละหารไร่นะคะพี่หกร้อยนะพี่นะอ่าไปกันต่อเลยพี่องค์นี้เช่นกันค่ะมีตลับให้เช่นกันนะพี่นะองค์นี้ก็มีตลับให้นะคะพี่หลวงพ่อแพรค่ะรุ่นเสาห้าวัดพิกุลทองนะพี่นะจังอำเภอท่าช้างจังหวัดสิงห์บุรีนะตลับเก่าเดิมแบบนี้เลยนะพี่เก่าเดิมแบบนี้เลยนะได้มาองค์เดียวนะคะพี่นี่สวยเดิมเลยเป็นเหรียญหยดน้ำแบบนี้นะคะเสาห้าแพรเก้าหนึ่งค่ะพี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะมียันแล้วก็มีเป็นพิมพ์แบบนี้เลยนะพี่ด้านข้างค่ะด้านข้างพี่นี่อ่าองค์นี้ค่ะมีรอยจานตรงนี้นะพี่นะนี่รอยจานหรือรอยปั๊มอะไรสักอย่างน้องถ้าพูดผิดต้องขออภัยด้วยนะคะศัพท์ทางพระอาจจะเยอะมากแต่น้องอาจจะพูดผิดพูดถูกต้องขออภัยด้วยนะคะพี่อ่าองค์นี้ค่ะแบ่งปันให้ที่หกร้อยบาทเช่นกันนะพี่พร้อมตลับเลยนะใครรับนะคะรีบทักรีบโทรใครไหวใครได้เนาะพี่เนาะน้องส่งของให้ทุกๆวันนะคะองค์นี้ค่ะพี่เป็นหลวงพ่อโสธรค่ะปีสองห้าสี่สามนะคะสองห้าสี่สามนะพี่นะเป็นลมดำแบบนี้นะคะพี่สวยเดิมค่ะจมูกปากตานะคะใบหูนี่ชัดเจนสวยจัดชัดเจนเลยนะพี่นี่อ่าใต้ก้นนะพี่เป็นแบบนี้ละเป็นรอยอุดแบบนี้นะคะพี่เป็นอุดแบบนี้นะอุดฐานนะพี่อ่าสวยมากเลยพี่องค์นี้นะคะมีองค์เดียวนะคะพี่มีองค์เดียวเนาะน้องหมุนให้ดูรอบๆก็เผื่อชอบเผื่อถูกใจนะคะองค์นี้น้องเปิดที่หกร้อยบาทเช่นกันนะพี่นะขอหกร้อยนะพี่นะวันนี้โปรโมชั่นค่ะส่งฟรีเนาะพี่เนาะวันนี้วันหยุดยาววันจันทร์แบบนี้วันจันทร์ที่ยี่สิบสองกรกฎาคมนะคะพี่ อี พี นี้ อี พี ที่หนึ่งห้าเจ็ดจ้าไปกันต่อองค์ที่เก้าค่ะพี่พระสมเด็จค่ะสวยเดิมค่ะเนื้อเก่าถึงยุคเลยนะพี่นะเม็ดแร่อะไรนี่พี่ค่ะซูมน้องซูมให้ดูชัดๆเลยเม็ดแร่เนื้อหามวลสารเขานี่จุกๆด้านข้างค่ะดูรายละเอียดกันให้ชอบดูกันให้ชัดจัดชัดเจนแล้วค่อยมา ซี เอฟ กันเนาะพี่เนาะพระของน้องน้องแบ่งปันให้พี่ซื้อขายกันด้วยความจริงใจค่ะซื้อง่ายขายคล่องกันอยู่แล้วเพียงแค่พี่คุยพูดคุยกันกับน้องนะพี่นะมีบริการส่งฟรีนะพี่นะถ้าเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากยอดเนาะรบกวนแจ้งชื่อที่อยู่ให้ชัดเจนนะจ๊ะ อ่าองค์นี้ค่ะแบ่งให้ที่หกร้อยค่ะ ขอหกร้อยเลยเนาะพี่เนาะส่งให้ฟรีค่ะอ่าแคปรูปภาพค่ะ อี พี ที่ อี พี ที่หนึ่งห้าเจ็ดจ้ะพี่จ๋า
ปรายันติ
อี พี นี้ อี พี ที่หนึ่งห้าเจ็ดเนาะพี่เนาะ เอ๊ะ
ทิ
เออหนึ่งห้าเจ็ดเนาะ <laughs> ไปกันต่อค่ะองค์ที่สิบค่ะสมเด็จเช่นกันนะพี่นะสมเด็จเช่นกันเนื้อหาสวยจัดชัดเจนนี่
มา วิเปทา
เก่าๆเลยพี่นี่ดูเนื้อ
พุทธมหา
เนื้อหามวลสาร
พุทธายะ
สวยมากพี่อ่าด้านขอบด้านข้างอาจเป็นแบบนี้เขามาแบบนี้นะน้องได้มาแบบนี้เลยนะพี่นะนี่ ด้านหลังค่ะ
ทาสี
เนื้อเก่าถึงยุคพี่
วิระอิทิโย
ราคาแบ่งปันแบบนี้อกตูมเลยพี่
นานีนา
ยอดทะลุมุม <laughs> ยอดทะลุซุ้มเลยนะพี่นะขออภัยด้วยนะคะรีบพูดไปหน่อยไม่มีใครแย่งนะแต่ว่าคุยคนเดียวมันก็จะเหงาๆหน่อยรบกวนคอมเมนต์คุยกันได้นะพี่นะองค์นี้ค่ะหกร้อยบาทเช่นกันเนาะพี่เนาะองค์ที่สิบค่ะพี่องค์ที่สิบไปกันต่อองค์ที่สิบเอ็ดนะคะพระสมเด็จวันนี้มีมีมาสามรูปสามองค์เนาะพี่เนาะอ่ะนี่พระสมเด็จองค์สุดท้ายค่ะพี่นี่เนื้อสีทองแปะทองแบบนี้เลยนะพี่นะด้านข้างค่ะพี่สวยเดิมค่ะเก่าถึงยุคนะพี่นะมีร่องมีรอยนี่ให้ดู ตามพิมพ์เขาเลยพี่เดิมๆเลยพี่องค์นี้นะคะสวยเดิมค่ะพี่ขอหกร้อยบาทนะพี่นะองค์นี้ขอหกร้อยบาทค่ะด้านหลังก็เป็นสีทองแบบนี้นะเล่นแสงแบบนี้เลยอ่า ต้องการรูปภาพเพิ่มเติมทักมาเลยพี่ นะพี่เนาะ
วิระหิงสา
ไปกันต่อค่ะ เหรียญค่ะพี่หลวงปู่โตะค่ะพี่เก่าๆแบบนี้เลยนานๆเจอนะพี่นะมีองค์เดียวนะคะพี่นานๆเจอเนาะหลวงปู่โตะค่ะพี่นี่เนื้อเขาจะเป็นเหมือนเนื้อเงินนะพี่แต่ด้วยความที่แบบเก่าอ่ะสองห้าหนึ่งหนึ่งเก่ามากนะพี่องค์นี้ดูคราบ อาจจะเป็นที่การเก็บรักษานะคะของเจ้าของเก่าเขาเนาะอ่ะ องค์นี้ค่ะแบ่งปันให้ที่หกร้อยบาทเช่นกันนะพี่นะหกร้อยบาทค่ะพี่เหรียญหลวงปู่โตค่ะนี่เก่าเดิมเลยพี่สวยเดิม เส้นคมๆเลยพี่ ขังๆเลยนะพี่นะนี่
มหาปูโร
ด้านข้างค่ะก็ตามยุคตามสมัยเนาะพี่เนาะอ่า
เปทาปน
ตามปีเลยพี่ ไปกันต่อค่ะพี่องค์ที่สิบสามค่ะหลวงพ่อแดงค่ะรอบเหรียญเป็นเหรียญไข่แบบนี้นะคะขนาดนิ้วโป้หนึ่งข้อนิ้วโป้น้องนี้นะคะพี่ปั๊มนูนหน้านูนนิดนึงนะพี่นะนูนออกมานิดนึงรอบไข่รอบเหรียญมีจุดไข่ปลาค่ะพี่แล้วก็ตรงห่วงเป็นตันนะคะห่วงตันนะพี่นะด้านข้างค่ะ
พุทธสสวัง
ด้านหลังเป็นยันหนักขระแบบนี้นะพี่นะพศสองห้า
เตภา
หกหกนะพี่นะพศหรือโค้ดนะ
ปจิจฉามิ
นี่เลยพี่แบ่งปันให้ค่ะขอสี่ร้อยบาทนะพี่นะองค์นี้ขอสี่ร้อยบาทนะคะ ไปกันต่อเลยเนาะพี่เนาะองค์นี้ค่ะพี่
ปรายันติ โกนา
หลวงพ่อหน่ายค่ะพี่วัดบ้านแจ้งนะพี่นะเหรียญก็ เป็นห่วงเชื่อมค่ะด้านหลังเป็นยันอักขระแบบนี้นะคะพี่เป็นยันอักขระแบบนี้ค่ะห่วงเชื่อมนะพี่นะ เป็นอารมณ์โบราณเลยพี่นี่มีคราบดำความเก่าความขลังซูมมันให้ดูกันชัดๆอ่ะ
วิระโกนายัง
นี่พี่สวยมากเลยองค์นี้
วิระทาสี
ด้านข้างค่ะสวยมากลมดำนิดนึงนะเพราะเนื้อหิ่งๆเลยพี่ องค์นี้ค่ะขอที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่หลวงพ่อหน่ายห้าร้อยบาทนะมีองค์เดียวเนาะพี่เนาะพระของน้องมีองค์เดียวองค์ไหนยังไม่ได้ปล่อยอาจจะเอามาวนคลิปให้นะคะพี่ต่อมาค่ะเหรียญอาจารย์ฟั่นค่ะพี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะอุดมสมพรค่ะพี่อุดมสมพรนะพี่นะ
สังสีโม
ด้านข้างเหรียญนะคะพี่มีคราบดำหล่มดำลมดำนิดหนึ่งนะพี่นะ
ยักขา
สวยเดิมค่ะพี่
ปายันติ
ปั๊มหูนูนนิดนึงนะคะพี่ปั๊มหูนูนเนี่ย
อิมาหัง
หน้าอาจจะนูนๆนิดนึงอ่ะ องค์นี้ขอที่ห้าร้อยบาทนะพี่นะราคาต่อรองกันได้อ่ะ องค์ที่
วิเล
สิบหกค่ะพี่
พุทธมะ
เหรียญหลวงปู่หมุนค่ะพี่รูปไข่ค่ะห่วงเป็นแบบนี้นะพี่นะห่วงเป็นแบบนี้นี่ด้านหลังค่ะเป็นยัน
วิระโกนา
ไม่ใช่ยันนะพี่อันนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกค่ะวัดบ้านจานค่ะพี่มีหนุมานค่ะพี่นี่เลยสวยมากอยู่ที่การเก็บรักษานะคะอาจจะมีคราบดำๆนิดหนึ่งน้องก็ไม่ได้ทำความสะอาดแต่อย่างใดนะพี่นะได้มาแบบไหนก็เอามาลงคลิปให้แบบนั้นเนาะอ่าหลวงปู่หมุนค่ะพี่รุ่นแรกนะพี่องค์นี้ ขนาดเหรียญเท่านิ้วนี่หนึ่งนิ้ว เนี่ยเลยข้อน้องมานิดหนึ่งอ่ะเดี๋ยว เออกันขนาดหนึ่งข้อนิ้วโป้แหละเนาะ องค์นี้ค่ะพี่สวยมากเลยมีรูปประคำห้อยรูปประคำด้วยนะพี่นะนี่ดู
อิมา
จมูกปากตานะคะปั๊มนูนนะคะปั๊มนูนนี่ องค์นี้ค่ะพี่ขอห้าร้อยนะพี่นะขอห้าร้อยนะคะมีบริการส่งฟรีนะใครที่เพิ่งเข้ามานะคะอย่าลืมกดติดตามช่องน้องโบบารมีพระเครื่องไว้ด้วยเนาะพี่เนาะไปกันต่อเลยนะคะพี่นี่พระปิดตาค่ะเลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมห้อยคอ เลี่ยมกรอบเนื้อเอ่อเนื้อเงินนะคะเป็นเนื้อเงินแบบ น้องไม่ไม่ใช่เงินแท้นะพี่นะ นี่เป็นพระปิดตาค่ะพี่ พระปิดตาหลวงพ่อแก้วหรือเปล่า ก็องค์นี้ค่ะสวยเดิมมีทองแปะแบบนี้นะ
ฉามิ
เนื้อสวยๆสีดำๆแบบนี้เลยนะพี่นะนี่
อาหาร
พร้อมห้อยคอเลยขอหกร้อยค่ะพี่องค์นี้หกร้อยบาทนะใครไวใครได้รีบแคปรีบทักรีบโทรกันมาศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่งค่ะพี่ add ไลน์นะพี่นะ ส่วนเบอร์โทรค่ะสายด่วนสายตรงศูนย์ หก สอง ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ดนะคะ อ่า ถ้าน้องพูดไวหรือพูดช้าเกินไปหรือตรงไหนมันไม่ชัดเจนรบกวนคอมเมนต์ให้น้องนิดนึงนะถ้าไม่กล้าคอมเมนต์ก็สามารถพิมพ์ข้อความมาทิ้งไว้ในไลน์ได้เลยเนาะพี่เนาะเราคุยกันง่ายอยู่แล้วนะคะไปกันต่อค่ะพี่องค์ที่สิบแปดนะคะรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่องค์นี้ค่ะพิมพ์นี้สวยมากเลยด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะเลี่ยมกรอบกันน้ำแบบนี้นานๆเจอนะพี่นะสวยมากเลยพี่นี่
ทาสี
องค์นี้ค่ะใต้ก้นเป็นแบบนี้นะพี่นะใต้ก้นเป็นแบบนี้เลย ก็ ถ้าชอบนะคะ องค์นี้ค่ะน้องแบ่งให้ที่หกร้อยค่ะ ขอหกร้อยบาทเนาะพี่เนาะขอหกร้อยบาทเช่นกันนะคะ มีบริการส่งฟรีค่ะ ส่งฟรีกันเลยพี่ ไปกันต่อนะคะพี่องค์นี้ค่ะพี่เป็นพระปิดตาค่ะ นี่มี ใบหูตรงนี้นะคะ ปิ้นออกมาด้วยนะพี่นี่คราบ เนื้อหามวลสารด้านหลังค่ะ เป็นยันแบบนี้นะ เป็นยันแบบนี้พี่ ก็เขาเป็นตัวหนังสือนะคะ แต่ด้วยความที่การเก็บรักษาเขาแบบ อาจจะแบบคนเก่าคนแก่เนาะเก็บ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  ก็นี่เลย องค์นี้ค่ะขอที่ห้าร้อยค่ะ พี่แบ่งปันให้ห้าร้อยบาทนะคะ ห้าร้อยบาทใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะกดติดตามไว้เลยนะพี่นะน้องลงพระองค์ไหนอยากเช่าบูชาองค์ไหนสามารถทักไลน์โทรกันมาได้ องค์นี้ค่ะพี่เลี่ยมกรอบกันน้ำแบบนี้เลยนะ
โมโพธิ
เลี่ยมกรอบกันน้ำแบบนี้ค่ะพี่
มายะ
พระหลวงพ่อไปรค่ะพี่ พระอุปชา
ธัมมังเรียก
ไปวัดกำแพงนะพี่เป็นเหรียญนะคะด้านหลังค่ะเป็น
โพธิ
<coughs> เป็นเหรียญสองสองสองด้านนะคะพี่มีพระครูวิทยา นุโยกกับพระอธิการสุดใจค่ะวัดลางบัวกับวัดสิงห์บุรีค่ะ มีสามพระอยู่ในเหรียญเดียวกันนะคะพี่นี่เลยนานๆเจอนะเป็นเหรียญเสมานะพี่นะสองห้าหนึ่งสามค่ะพี่เหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อกระไหลเงินนะคะเนื้อกระไหลเงินแบบนี้นะพี่นะเนื้อกระไหลเงินสวยเดิมเลยพี่เลี่ยมกรอบแบบนี้พร้อมห้อยคอเลยนะ สำหรับใครที่มีทุนมีงบสามารถเอาไปแกะกรอบเลี่ยมทองพร้อมห้อยคอได้เลยลูกศิษย์ลูกหาอยากเช่าบูชาแอดไลน์น้องมาได้องค์นี้ขอหกร้อยค่ะพี่ขอหกร้อยบาทนะ ได้พระไปเลยสามองค์ในองค์เดียวนะพี่นะในเหรียญเดียวนี่พระสามองค์เลยพี่อ่าไปกันต่อค่ะพี่องค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะคะเป็นเหรียญแบบนี้ปั๊มนูนเป็นปั๊มนูนแบบนี้น้องไม่เคยเห็นไม่เคยเจอนะคะพี่เนี่ย
วา พุทธังเรียก
มีเลขเจ็ดศูนย์อยู่เนี่ย
ธัมมังเรียก
สวยเดิมเลยพี่เนื้อเหมือนเป็นเนื้อเออเขาเรียกทองอะไรนะ ติดอยู่ที่ปาก
โพธิสัตโต อาคันติมายะ
ทองอะไรนะ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้านึกได้แล้วจะพูดให้ฟังแล้วกันนะองค์นี้ค่ะพี่ขอห้าร้อยเนาะพี่น้องขอห้าร้อยมีห่วงให้แบบนี้นะคะสวยเดิมเลยพี่นี่
เงินทอง
ด้านข้างค่ะด้านหลังเป็นแบบนี้นะ
โม
นี่สวยเดิมเลย
อาคันติมายะ
อ่าองค์นี้ค่ะพี่แบ่งปันให้เลยนะแคปรูปภาพแล้วทักไลน์มาหาน้องได้เลยเนาะพี่เนาะ
มังเรียกเงิน
ไปกันต่อค่ะพี่องค์ที่ยี่สิบสองค่ะพี่องค์นี้ค่ะพี่เหรียญหลวงปู่โตเก่าๆเลยพี่เก่ามากเลยนะพี่องค์นี้เก่ามากด้านหลังเป็น เขาเรียกอะไรตลับปัดเนาะตลับปัดค่ะวัดประดู่ชิมพีเก่าเดิมแบบนี้นะพี่ครบอายุแปดสิบเก้าปีค่ะห้าค่ำพศหนึ่งแปดสภาพเหรียญตามปีเลยนะพี่นะเก่าๆเดิมๆแบบนี้อาจจะอยู่ที่การเก็บรักษาด้วยเนาะพี่เนาะเก่าๆเดิมๆแบบนี้น้องขอที่หกร้อยนะพี่นะหกร้อยบาทราคานี้น้องบอกเลยว่าพี่ได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนอ่าน้องให้ดูใกล้ๆนี่น้องให้ดูใกล้ๆจมูกนะคะจมูกปากนะสังคติอ่ะพี่ดูได้เลยท่านั่งนะคะแล้วก็มีลายกระหนกตรงเหรียญแบบนี้นะพี่นะนี่ด้านหลังค่ะพี่เป็นแบบนี้ค่ะจังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะวัดประดู่ชิมพีค่ะอ่ามีเป็นเหมือนแบบตาลปัตรพัดยศอะพี่ องค์นี้นะคะมีห่วงให้เก่าๆเลยนี่ ก็คือตามสภาพนะคะพี่แบ่งปันให้นะแคปรูปภาพมาได้เลย ไปกันต่อองค์ที่ยี่สิบสามค่ะพี่องค์ที่ยี่สิบสามค่ะพี่ พระครู หลวงพ่อทบค่ะพี่องค์นี้นะมีรอยจานตรงนี้
ข้าวของไหล
เหรียญนี้ค่ะเหรียญรูปไข่ค่ะพี่ นี่มีรอยลักษณะแบบนี้เลยนะที่เหรียญนะ
เงินทองไหล
<coughs> ก็ที่ระลึกค่ะพี่สร้างอุโบสถ วัดยาวีเหนืออำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ สิทธิ์สร้างถวายนะพี่นะองค์นี้นะคะขอสี่ร้อยบาทเนาะพี่เนาะสี่ร้อยบาทแบ่งปันกันจมูกปากตาใบหู นี่เลยคิ้วนะคะเส้นบน อ๋อหน้าผากนะพี่นะองค์นี้ค่ะแบ่งปันให้นะพี่นะไปกันต่อองค์สุดท้ายของ อี พี นี้ค่ะพี่เลี่ยมกรอบกันน้ำแบบนี้เลยนะ
มันตัง
อ่าด้านหลังเป็นยันอักขระแบบนี้ค่ะพี่
พุทธัง
เป็นยันอักขระแบบนี้นะ น้องลืมชื่อท่านนะคะขออภัยด้วยแต่เลี่ยมกรอบพร้อมห้อยคอแบบนี้เลยนะพี่นะ ใครเป็นลูกศิษย์ลูกหาก็มาเช่าบูชากันได้นะคะพี่
นัจฉามิ
อ่าองค์นี้ค่ะแบ่งให้ที่ห้าร้อยบาทเช่นกันค่ะ ขอห้าร้อยราคาต่อรองได้รับหลายองค์ก็ ซี เอฟ กันมาได้นะพี่นะก็วันนี้นะคะน้องมีพระมาให้เลือกชมเพียงเท่านี้เนาะพี่เนาะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะที่สนใจก็สององค์องค์ที่หกกับองค์ที่เจ็ดนะคะมีตลับให้แบบนี้เลยนะพี่นะฝากกดติดตามกดถูกใจช่องไว้ด้วยวันนี้วันหยุดยาววันสุดท้ายแล้วพี่ๆท่านใดที่ทำงานประจำก็ ก็เตรียมตัวเนาะสำหรับใครที่ไปเที่ยวหรือไปไหนมาก็เดินทางปลอดภัยนะคะพี่ๆสำหรับวันนี้ค่ะน้องมีเพียงเท่านี้พี่ๆท่านใดสนใจพระองค์ไหนอย่าลืมแอดไลน์มาได้ที่เบอร์โทรบนหน้าจอได้เลยนะคะพี่บ๊ายบายสวัสดีค่ะแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ